สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ขอเชิญทุกท่านได้เข้าสู่นะครับเราเข้าสู่ความบันเทิงครับแบบเต็มรูปแบบนะครับกับทีมงานสาวสวยโคโยตี้ครับ กับสี่สาวสวยด้วยกันตรงนี้นะครับ อะไรครับ อยู่กันตรงนี้ครับกับทีมงานดีเจนะครับรับหน้าที่ตรงนี้ดูแลทุกท่านเลยกับดีเจป๊อปนะครับ และสี่สาวสวยโคโยตี้ตรงนี้ครับ น้องจูนน้องน้ำครับน้องมิ้นน้องอะไรอ่ะ เดี๋ยวคนส่งโพยเนี่ยคนส่งการ์ดทำไมกลับหัว ส่งทุกงานถ้าไม่เท้าก็กลับหัว ปวดสองคนเลยใช่ไหมเนี่ย บรรยากาศสนุกสนานแบบนี้แน่นอนครับไปกันเรื่อยฮะกับทีมงานสาวสวยโคโยตี้ สาวสวยจ๋าเริ่มเลยฮะมีน้ำเนิบกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขยับเบรกกันไปเรื่อยๆครับ